สวัสดีครับเพื่อนครับ ก็ จบไปแล้วครับ การแข่งขันประชันกันระหว่าง วงดุริยางค์วงโยธวาทิตนะระหว่าง จังหวัด โคราชกับ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์นะฮะผม โคตรชื่นชมเลย ก็ขออนุญาตมา เก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังนะน่าจะดูเพื่อนๆน่าจะได้ดูการถ่ายทอดสดนะฮะมันมีหลายช่องนะหลายช่องทางที่ถ่ายทอดสดทางกรุงเทพเขาก็ถ่ายทอดให้เราดูนะโดยอาจารย์ชัชชาติเขาก็ ดูแลอย่างดีให้เราได้ดูกันนะ ผมอยากไปดู แต่ผมไม่มีโอกาสผมอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วก็ฝนตกด้วยนะฮะก็ส่งน้องๆไปดูแทนแล้วก็ ดูถ่ายทอดสดนะฮะ ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะเขาจัดกันก็มีอยู่4วงนะฮะก็ต้อง กราบขอบคุณอาจารย์ชัชชาติอย่างสูงครับ แล้วก็คณะทำงานของอาจารย์ด้วยที่ เอาความสุขมาให้ประชาชนนะฮะ คนกรุงเทพแล้วก็คนต่างจังหวัดด้วยนะฮะ ไม่เฉพาะโคราชกับกรุงเทพนะผมว่าคนทั่วประเทศฮะต้องได้ดูการถ่ายทอดสดนะผมว่าสุดยอดเลยมี4วงฮะต้อง ผมอายุ55ปี เกิดมาในชีวิตเพิ่งได้ดูเต็มตา วันนี้เองฮะ55ปีไม่เคยดูแบบตั้งใจดูขนาดนี้ไงเคยดูที่เขาไปประกวดตามต่างประเทศก็ดูเผินๆเลย ไม่แบบไม่ตั้งใจดูขนาดนี้แต่วันนี้ตั้งใจดูว่า4วงโอ้โหเล่นดีมากฮะแต่ละวงแบบสุดยอดนะ ก็เลยอยากเก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังฮะ4วงนี้นะ ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะฮะบอกให้ประวัติแต่ละวงแต่ละโรงเรียนนะฮะ เป็น เดี๋ยวผมไปค้นมาให้ละเดี๋ยวผมเล่าให้เพื่อนฟังนะเป็นความรู้นะก็อย่างที่บอกอ่ะชอบก็ดูนะฮะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเป็นความรู้ที่ว่าอยากให้เพื่อนๆรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะฮะ วงดุริยางค์ ที่อาจารย์เชิญมาแข่งขันเนี่ย4วงเนี่ยนะโคราช2วงนะฮะแล้วก็กรุงเทพ2วงฮะไม่ธรรมดาฮะ เอาง่ายว่าระดับโลกฮะระดับโลกผมจะเล่าให้ฟังนะ เริ่มต้นที่วงแรกนะ วงโรงเรียนวัดสุทธิ วรารามนะครับของกรุงเทพนะฮะ วงนี้วงดุริยางค์ของวัดสุทธินะฮะก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2498 ครับเพื่อน ดูไม่ผิดนะ ไปค้นมาให้ 2498 ฮะโดยอาจารย์เปลือง สุเสรีนะฮะแกก็ตอนแรกแกก็ให้ทำเป็นวงดุริยางค์ที่นำลูกแถวนำแถวลูกเสือนะสมัยก่อนนะสมัยปี 2498 นะฮะ ก็ให้เป็นวงดุริยางค์นำแถวของลูกเสือสมัยก่อนลูกเสือเราเฟื่องฟูนะสมัยก่อนนะ ของโรงเรียนแล้วก็ผลงานของโรงเรียนดุริยางค์ วงดุริยางค์ของโรงเรียนวัดสุทธิเนี่ยก็เข้าร่วมในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะเข้าทุกปีนะฮะ แล้วก็เมื่อปีเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะผมไปขุดมาให้เนี่ยเป็นความรู้แน่นๆเลยครับอยากให้เพื่อนรู้นะฮะ ปี 2504 ฮะชนะเลิศการประกวดวงดุริยางค์ นะครับในงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาตินะฮะปี 04 นะครับโรงเรียนวัด สุทธิวรารามเนี่ยนะ ปี 2511 ได้รับพระราชทาน คทาวุธเลยนะจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะฮะรัชกาลที่ 9 ท่านก็ประทานคทาวุธมาน่าจะเป็นคทาที่เป็นสามแฉกมั้งเป็นเขาเรียกคทาวุธเนี่ยนะพระราชทานให้โรงเรียนนี้นะฮะ นะครับ ปี 2011 นะ แล้วก็ต่อมาปี 2523 เนี่ย โรงเรียนวัดสุทธิวรารามเนี่ยชนะเลิศ วงดุริยางค์อาเซียนครับครั้งที่ 14 ครับที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะปี 223 23 นะต่อมาปี 2536 ครับ ก็ชนะเลิศการประกวดดนตรีโลกครับครั้งที่ 12 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะปี 36 ต่อมาปี 2542 เนี่ย ก็ชนะเลิศการประกวด 1999 World เขาเรียกว่า World Marching Show Band นะฮะ Championship นะครับ Championship ที่ออสเตรเลียนะฮะออสเตรเลียชนะเลิศการประกวดนะที่ออสเตรเลียแชมเปี้ยนชิพนะ ต่อมาปี 2551 ชนะเลิศการประกวด 10 Asia Championship Thailand นะฮะนะครับ ก็ Championship Thailand ชนะเลิศ ครั้งประกวด เขาเรียก festival อะไรสักอย่างเนี้ยเป็นวงดนตรี festival Championship นะ ครั้งที่ 1ที่เมืองเซินเจิ้นประเทศจีนนี่ไปชนะเลิศที่ประเทศจีนแล้วนะชนะเลิศการแข่งขันในเนี่ยฮะ นะครับ แล้วต่อมาปี 2561เนาะชนะเลิศ แชมเปี้ยนชิพที่เซินเจิ้นประเทศจีน ที่ประเทศจีนแต่ว่าปี 51นี่ชนะเลิศเนี่ยที่ประเทศไทย เอเชียแชมเปี้ยนชิพที่ประเทศไทยนะ ปี 51ที่ชนะเลิศประเทศไทยปี 61ชนะเลิศ ที่ประเทศจีนการแข่งขัน New Year Cup Championship เรียกแชมเปี้ยนใช่ New Year Cup China International International Your Brand Festival ครั้งที่ 1ที่เซินเจิ้นประเทศจีนเดี๋ยวผมสับสนผมไปขุดมาเพิ่งขุดมาสดๆเลยก็เลยตื่นเต้นอ่ะความสามารถเขาก็เลยมาเล่าแบบติดขัดหน่อยก็ขอโทษเพื่อนนะฮะ ต่อมาครับปี 2565 ครับ ได้รางวัล Class A Championship การประกวดดนตรีและ Marching ชิงแชมป์โลกนะครับ ปี 2022 2022 นะ ชนะนะปี 65 เนี่ย ปี 65 เนี่ยหมัดมาเลยเนี่ย รางวัล Class A Championship การประกวดดนตรีและ Marching เขาเรียกMarching ชิงแชมป์โลกนะฮะ 2022 เนี่ย ได้รางวัล Class A นะฮะเนี่ย อันนี้ก็คือประวัติของโรงเรียนวัดสุทธิวรารามของกรุงเทพนะฮะ สุดยอดเก็บมาเล่า ต่อมาโรงเรียนที่2ของกรุงเทพนะ โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต วชิรธรรมสาธิต กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นวงโยธวาทิต ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2527 2527 นะฮะ ผลงานเมื่อปี 2553 แล้วก็ปี 2555 เนี่ย ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในการประกวดแข่งขัน Thailand Drumline นะครับ Drumline Contest นะฮะ ปี 2553 และ 55 เนี่ยนะฮะ ได้รับเหรียญทองแดงนะ แข่งขัน Thailand Drumline Contest นะฮะ ต่อมาปี 2554 เนี่ย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 รางวัลเหรียญทองอันดับ 4 ของประเทศนะครับ การแข่งขันวงโยธวาทิตนักเรียนแห่งประเทศไทยนะครับ ปี 2554 นะครับ อันนี้เขาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพด้วยนะ ปี 54 เขาก็ได้นะ ได้รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 นะฮะ ชิงถ้วยพระเทพนะ ปี 54 ต่อมาปี 2556 เนี่ย ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ ถ้วยรางวัลความสามารถกลุ่มนักแสดงประกอบยอดเยี่ยม การแข่งขันโยธวาทิต แห่งประเทศไทยนะครับ ปี 2556 ครั้งที่ 32 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะฮะ ก็ได้รางวัลปี 56 อีก ต่อมาปี 2557 ได้รับรางวัลชนะเลิศความสามารถนักแสดงประกวดยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทยนะครับ ปี 57 นะ ครั้งที่ 33 นะ โดยได้ถ้วยพระเทพเหมือนกันนะฮะ เนี่ย นี่ก็คือประวัติของวงโรงเรียนวัดชิรธรรมสาธิตกรุงเทพนะครับ เก็บมาเล่าครับเพื่อน 2 วงนะของกรุงเทพนะ แล้วต่อมาผมมาไปค้น ก็อยากให้เพื่อนมีความรู้ด้วย แล้วผมก็ชื่นชมไง ชื่นชมเด็กๆเลย น้องๆนี่ก็เลยไปขุดประวัติมาเล่าเพื่อนฟัง ต่อมาของโคราชนะไม่ธรรมดาครับ โคราชมี2วงที่มานะ 1 โรงเรียนสุรนารีวิทยานะครับ ก่อตั้ง วงแต่วงเนี่ยแต่ก่อนเขาเป็นแต่วงนะ เมื่อปี 2500 เป็นวงแต่วงนะ เป็นวงหญิงล้วนมีแต่ผู้หญิงนะครับของสุนารีวิทยาเนี่ย วิทยาเนี่ย สมัยก่อนนะเคยมาออก โทรทัศน์ช่อง 4 บางขุนพรหมครับเป็นรายการเพื่อการศึกษาของกรมประชาสัมพันธ์นะโอ้มาตั้งแต่ปีนะ 2500 นะผมยังไม่เกิดเลยแล้วต่อมาปี 2526 เนี่ย อาจารย์อดุลเปลืองสันเทียท่านก็ปรับปรุงวงครับ ให้เป็นวงจากแต่วงหญิงล้วนเนี่ยกลายมาเป็นวงโยธวาทิตนะครับ ปี 2557 เนี่ย ก็เปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนการทำวงเนี่ยมาเป็นแบบว่า เขาเรียก โว ซิมโฟนีนะซิมเขาเรียกอะไรวะผมก็ไม่เก่งเรื่องดนตรีนะเขาเรียกว่า ซิมโฟนีใช่ไหมซิมโฟนีอะไรประมาณนี้นะ แต่เป็นวงดุริยางค์ที่ใช้เครื่องเป่าลม วงซิมโฟนีเขาใช้เครื่องเป่านะเครื่องเป่า เป็นวงเป่าลมที่มีหญิงล้วนครับหญิงล้วนเลยนะสุนารีราชวิทยา สุนารีวิทยาเนี่ยนะเป็นวงหญิงล้วนเลยนะครับ ผลงานนะครับเราเป็นฟังไปขุดมาให้ 2558 ครับ ชนะเลิศคอนเสิร์ตนั่งบรรเลง ที่เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กครับและชนะเลิศประเภทนั่งบรรเลงและรางวัลผู้อำนวยการเพลงยอดเยี่ยม ที่ ในการ ในเทศกาลดนตรี ประเทศเยอรมนีนะครับดนตรีเยอรมนี นะครับเนี่ยประเทศเยอรมันชนะมาโอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ยต่อมาปี 2563 ไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับเทศกาลวงดุริยางค์เครื่องลมนานาชาติที่กรุงปราก สาธารณรัฐเช็กนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ4รางวัลครับผมที่ประเทศ สาธารณรัฐเช็กครับเมืองปรากครับได้4รางวัลครับชนะเลิศครับ ปี63นะ เดี๋ยวเราไปฟังรางวัลที่1คือรางวัลเหรียญทอง และเกียรตินิยมยอดเยี่ยม นะครับเหรียญทองเกียรตินิยมยอดเยี่ยมได้รับคะแนน 95.33 คะแนนครับโหสุดยอดเลยครับชื่นชมน้องมาก ผู้หญิงล้วนนะครับ เหรียญที่2คือ เพลงบังคับยอดเยี่ยมนะครับ เหรียญที่3คือชนะเลิศคลาสนักเรียนเขาเรียกว่าคลาสนักเรียนนะครับเหรียญที่4คือ วิทยากรยอดเยี่ยมประเภทวงดุริยางค์เครื่องลมหญิงล้วน โอ้จะเห็นได้ว่าเป็นโรงเรียนเดียวในประเทศไทยครับที่ได้เหรียญ เหรียญชนะเลิศนี่4รางวัลครับแล้วก็ต่อมาก็ได้เหรียญทองจากการประกวด World Music Content หรือว่า WNC นะเขาเรียกว่า World Music Content WNC จากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับนี่ก็ได้เหรียญทองครับจากการประกวดที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะ โอ้โห จำนวน8ครั้งครับ เขาจัดกันทุก4ปีมี1ครั้งนะตลอดเวลา32ปีนะฮะ วง ดุริยางค์ของโรงเรียนสุรนารีวิทยาเนี่ยสุรนารีวิทยาเนี่ย ตลอด32ปีครับจนถึงปัจจุบันครับได้รางวัลชนะเลิศตลอดครับโอ้โหไม่ธรรมดาระดับโลกก็เลยเก็บมาเล่าให้เพื่อนคือ ไม่ธรรมดาครับวิสัยทัศน์ของอาจารย์ชัชชาติท่านเนี่ยโหท่านก็ไปเจอผู้ว่าโคราชวันนั้นน่ะไปเจอกันงานอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยคุยกับผู้ว่าโคราชบอกเฮ้ยท่านผู้ว่า เรามาแข่งกันไหม ระหว่างโคราชกับกรุงเทพเนี่ยเพราะว่ากรุงเทพนี่ก็มีวงที่ดังๆที่ผมเล่าให้ฟังนะใช่ไหมระดับโลกเหมือนกันนะได้รับรางวัลมากมายแล้วก็วงโคราชของท่านเนี่ยก็ได้รับรางวัลระดับโลกมากมายมาแข่งกันไหมผู้ว่ากรุงเทพก็รับคำท้าก็เลยมาเป็นที่มาของการแสดงที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยก็เก็บมาเล่าอีกวงหนึ่งยังไม่จบ อีกวงหนึ่งของโคราชครับที่มาแข่งขันกันนะฮะ โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยโอ้โหสุดยอดวงนี้เป็นวงโยธวาทิตนะครับก่อตั้งเมื่อปี 2470 ครับ 2470 ครับ ใช้ชื่อ ว่าวงแต่วงครับโดยมีครูเลื่อน บรรเลงสนอครับครูเลื่อนบรรเลงสนอนี่ศิษย์ของ พระเจนดุริยางค์ นะครับครูเลื่อนเนี่ยโอ้โหดังมากครับบอกให้เนี่ย เป็นศิษย์เอกของพระเจนดุริยางค์ครับเป็นผู้ฝึกสอนครูเลื่อนนะเมื่อปี 2502 ถึง 2503 เนี่ยเขาก็เลยก่อตั้งมาเป็นวงดุริยางค์ขึ้นนะครับ เป็นวงดุริยางค์ของลูกเสือประจำโรงเรียนนะฮะ ก็ใช้ประกวดแต่วงของลูกเสือนู่นนี่นั่นนะฮะก็เคยมาประกวดแต่วงที่กรุงเทพได้รับรางวัลรองชนะเลิศนะครับสมัยก่อนปีนู่น 0203 เนี่ย มีสมาชิกทั้งหมดครับ70 คนครับ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ครับโอ้ไม่ธรรมดาครับ70 คนครับควบคุมยังไงเก่งมากครับผลงานจะเล่าให้ฟังผลงานของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะ เมื่อปี 2531 ครับชนะเลิศประกวดวงโยธวาทิต แห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะฮะปี 31 นะต่อมาปี 2532 ก็ชนะเลิศเหรียญทองการประกวดดนตรีโลก WAC ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นประวัติน้องเขา ปี32ก็ชนะเลิศเหรียญทองนะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์คือประกวดดนตรีโลกนะ ปี 2560 ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระเทพในการประกวดวงโยธวาทิตนักเรียน แห่งประเทศไทยฮะปี 60 ต่อมาปี 2561 ครับชนะเลิศExample Open Championship นะครับชนะเลิศ Open Championship นะครับปี 61 นะ Championship 2019 ขององค์กร WAMC ที่ประเทศเยอรมนีปี 61 อ่ะที่ชนะเลิศเนี่ยนะก็เรียกX ภาษาอังกฤษนะผมไม่ค่อยแข็งแรงนะ X X Example เนี่ย Example Open เนี่ยฮะ Championship เนี่ยชนะเลิศนะ ที่ประเทศเยอรมนี ไม่ธรรมดาครับต่อมาปี 2562 เนี่ยชนะเลิศการแข่งขันโยธวาทิตระดับนานาชาติ WBC 2019 ที่ประเทศอิตาลีนะฮะโอ้โหสุดยอดนี่คือประวัติที่ผมเล่าให้ฟังนะคร่าวๆมาแล้วมันก็ติดโควิดมา 3-4 ปีเขาเลยไม่ได้เล่นอะไรกันก็ฝึกซ้อมกันซุ่มๆเขาเรียกว่าซ้อมกันทางออนไลน์ก็มีนะที่ผมสอบประวัติดูที่อาจารย์เขาเล่าให้ฟังนะซ้อมทางออนไลน์นี่คือเขาไม่ให้รวมกลุ่มกันเลยก็เลยลำบากหน่อย 3-4 ปีมาก็มาปีนี้ปี 2565 เนี่ย ต้องกราบขอบคุณอาจารย์ชัชชาตินะเขาทำให้ความฝันของเด็กๆเนี่ยที่อยากแสดงออกเนี่ย แสดงพลังเนี่ยให้โลกรู้เนี่ยนะครับ ก็เลยได้เป็นที่มาของการมาแข่งขันประชันกันเนี่ยเขาประชันกันนะระหว่างกรุงเทพโคราชเนี่ยนะแล้วผมประทับใจอะไรวะประทับใจ ทุกวงอ่ะแต่ว่าประทับใจที่สุดคือ วงของ วัดสุทธิวรารามนะ วงของกรุงเทพนะ เล่นเพลงโชว์นะครับผมขนลุกเลยบอกตรงๆไม่ได้อวยผมฟังแล้วโห วงวัดสุทธิเล่นเพลงกรุงเทพมหานครครับเคยฟังนะที่อัศนีร้องนะกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธรามหาดิลกภพนพรัตน์นู่นนี่นั่นเงี้ยโอ้โหเพราะมากผมก็พยายามหัดร้องอยู่แต่ร้องยังไม่เป็น เพลงนี้เพราะมากครับวัดสุทธิบรรเลงเพลงนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ ขนลุกครับเป็นโชว์ที่ดีมากครับดีที่สุดในโลกนะครับก็เก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังนะว่า เด็กไทยครับเก่งไม่แพ้ใครในโลกนี้ครับถ้าได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะผมก็ต้องกราบอาจารย์ชัชชาติจริงๆครับด้วยความชื่นชมแล้วก็ศรัทธาอาจารย์ชัชชาติมากแล้วก็ต้องกราบขอบคุณผู้ว่าโคราชด้วยที่ท่าน นำนักเรียนมานะครับมาช่วย ให้ประชาชนชาวกรุงเทพและชาวไทยเนี่ยได้มีความสุข คืนความสุขอย่างแท้จริงครับอันนี้คือความสุขชัดๆเลยครับเนี่ยก็เก็บมาเล่าครับ มีเรื่องดีเก็บมาฝากเพื่อนนะฮะชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนคอมเมนต์หน่อยแล้วกันว่าคิดอะไรอยู่กับโครงการดีๆของอาจารย์ชัชชาตินะครับผมก็ ชื่นชมครับเก็บมาเล่าครับแล้วก็ อยากให้เพื่อนแสดงความคิดเห็นหน่อยนะว่าคิดอะไรกับ งานในครั้งนี้นะครับผมก็โคตรชื่นชมมากครับชื่นชมน้องๆทุกคนครับขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วก็คณาจารย์ทุกคนครับที่พาน้องๆมาเที่ยวกรุงเทพแล้วก็ต่อไปอาจารย์ชัชชาติว่า จะพาวงกรุงเทพเนี่ย ไปเล่นที่โคราชเหมือนแลกเปลี่ยนกันไงคุณมาบ้านผมผมไปบ้านคุณนะคอยดูแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ชัชชาติจะพาวงของกรุงเทพไปลุยโคราชเดี๋ยวไม่แน่นะผมอาจจะตามไป นะผมชอบละผม โดนใจแล้วผมจะตามไปแล้วก็ไปทำข่าวมาฝากเพื่อน สวัสดีครับมโนกน้องกองครับคิดดีทำดีออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมสวัสดีครับ ชอบครับชอบมากครับ